สวัสดีค่ะพบกับช่องเกษตรกรยุคใหม่เหมือนเดิมนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราก็พามาดูวิธีการดูแลต้นทุเรียนนะคะ ต้นทุเรียนตรงนี้นะคะ เป็นทุเรียนสายพันธุ์หมอนทอง เป็นทุเรียนที่ดาวได้เอามาลองให้ดูกันแล้วนะคะ เมื่อ2 อาทิตย์ที่แล้ว ยังไม่ถึง2อาทิตย์นะคะ ยังไม่ถึง2อาทิตย์ ตอนนี้ก็อยู่ประมาณ1อาทิตย์กว่าๆนะคะ วันนั้นที่ดาวมาถ่ายให้ดูนะคะ ใบก็จะสังเกตดูได้ว่าใบเนี่ยจะแห้งเยอะนะคะ แห้งแล้วก็จะเป็นรูพรุนหมดเลยนะคะ ใบจะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นเกือบทั้งต้นเลยนะคะ วันนั้นที่ดาวมาให้ดูคลิปก่อนนะคะ จะมีคลิปอยู่ที่ดาวได้ลงไปเมื่อประมาณเกือบ2อาทิตย์ที่แล้วนะคะ วันนี้เรามาติดตามผลกันต่อนะคะ ติดตามผลว่าวันนั้นที่ดาว เกือบ2อาทิตย์ที่แล้วนะคะ เรียกเป็น2อาทิตย์ดีกว่านะคะ ที่ดาวได้มาบำรุงทางดินนะคะบำรุงทางดินก็คือมาให้กากอาหารแล้วก็ให้เป็นปุ๋ยฮิวมิกทางดินนะคะ มาวันนี้การเปลี่ยนแปลงของต้นทุเรียนเป็นอย่างไรนะคะ เดี๋ยวดาวให้ดูนะคะ พื้นดินนะคะ อันนี้คือพื้นดินนะคะ จากวันนั้นที่ดินแข็ง แล้วก็ ใบเนี่ยจะเป็นไหม้เป็นจุดๆเหมือนกับว่าเป็นประมาณนี้นะคะ เป็นประมาณนี้ อันนี้ร่องรอยที่ยังเหลืออยู่ที่ยังไม่หมด เป็นแบบนี้เลยนะคะ วันนั้นเป็นทั้งต้นเลย ใบที่แบบดีๆจะไม่มีเลยนะคะ แล้วดินก็จะแน่นนะคะ ดินอัดแน่นมากสำหรับต้นทุเรียนตรงนี้นะคะ ดินแน่นแล้วก็ ทำให้การเดินของรากเนี่ยนะคะ ไม่สามารถที่จะ ดึงอากาศดึงอาหารไปเลี้ยงใบเลี้ยงยอดได้นะคะ ทีนี้มันก็ส่งผลให้กับใบทุเรียนของเราเนี่ยเกิดปัญหาก็คือจะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นใบไหม้นะคะ เป็นจุดๆเหมือนใบไหม้นะคะ คือดินด้านล่างอัดแน่น มันก็เกิดปัญหาทางใบขึ้นมานะคะ ไม่ใช่ว่า ดินอัดแน่นทางด้านรากชั้นล่างจะไม่เกิดปัญหาทางใบ อันนี้จะเกี่ยวข้องกันทั้งหมดเลยนะคะ ดินแน่นก็ทำให้ปัญหาทางใบเกิดขึ้น รากไม่สามารถที่จะดึงธาตุอาหารไปเลี้ยงใบเลี้ยงยอดได้เพียงพอ ใบก็จะตกสภาพเป็นแบบนี้นะคะ ทีนี้เราต้องดูแลทางดินให้สมบูรณ์นะคะ ให้ดินร่วนซุยอยู่ตลอดนะคะ เมื่อทางดินสมบูรณ์ รากก็ดึงอาหารไปเลี้ยงใบเลี้ยงยอดได้สม่ำเสมอ ก็จะทำให้ต้นทุเรียนของเราเนี่ยใบสมบูรณ์ยอดสมบูรณ์นะคะ หลังจาก ผ่านมา2อาทิตย์ที่ดาวได้มาบำรุงทางดินนะคะ ก็คือให้เป็นกากอาหารตอนนี้ไม่มีแล้วนะคะ กากอาหารอันนั้นก็ละลายไปหมดแล้ว แล้วก็ให้เป็น ปุ๋ยน้ำฮิวมิกทางดินเพื่อบำรุงดินนะคะ ก็ได้มาขุดดูนะคะ ได้มาขุดหน้าดินดูเนี่ยดินก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ดินจะร่วนดินดำแล้วก็จะมีไส้เดือนนะคะ ตอนนี้ไส้เดือนหายไปไหนหมดแล้วไม่รู้ สงสัยจะเดินหนีหมดแล้วนะคะ จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วยอดนะคะก็เริ่มที่จะสร้างยอดขึ้นมาได้ดีแล้วนะคะ เนี่ยจะแตกยอดขึ้นมาแบบนี้นะคะ หลังจากที่เราบำรุงทางดินไปนะคะ บำรุงทางดินไปยอดก็จะเริ่มเดินแบบนี้นะคะ คือเดินทุกกิ่งนะคะ จะเริ่มเดินหมดเลย จะเริ่มแทงหางดาบขึ้นมา นิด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 แทงขึ้นมาเต็มหมดเลยนะคะ คือแทงทุกกิ่งอะนะคะ ก็คือเริ่มสร้างยอดใหม่ได้นะคะ ส่วนใบนะคะ ส่วนใบที่ยังเหลือก็ดีขึ้นนะคะ จะเขียวเข้มขึ้นแบบนี้ ส่วนใบบางใบที่มันยับเกินไปที่มันแบบโดนเชื้อโรคจากที่ผลจากดินอัดแน่นเนี่ยนะคะ มันก็จะทำให้ใบนั้นหลุดร่วงไป แล้วก็เริ่มที่จะสร้างใบใหม่ยอดใหม่ขึ้นมาแบบนี้นะคะ เริ่มสร้างยอดใหม่ขึ้นมาแบบนี้นะคะ เดี๋ยวสักอาทิตย์หนึ่งก็มาดูอีกรอบหนึ่งจะแตกยอดเต็มต้นเลยนะคะ แตกยอดเต็มต้น แล้วก็ควรดูแลสม่ำเสมอนะคะ ควรดูแลทุเรียนของเราให้ดินเนี่ยร่วนซุยสม่ำเสมอ วันนี้เราก็มารักษาต่อนะคะ เมื่อทุเรียนของเราเนี่ยเกิดดินอัดแน่น ใบเหี่ยวยอดเหี่ยวขึ้นมานะคะ ใบเป็นสีน้ำตาล ใบทะลุแบบนี้นะคะ วิธีการรักษาก็คือดูแลทางดินนะคะ เราไปดูแลทางใบอย่างเดียวรักษาไม่ได้นะคะ เพราะว่าปัญหาตัวเนี้ยมันเกิดจากทางดินนะคะ เนี่ยใบจุดๆสีน้ำตาลแบบนี้นะคะ เกิดจากทางดินทั้งหมดเลยนะคะ อันนี้เพื่อนๆท่านผู้ชม ที่เข้ามาถามดาวก็ดูนะคะ ดูคลิปนี้นะคะ คือใบเป็นจุดสีน้ำตาลจุดๆแบบนี้ ปัญหาเกิดจากทางดินนะคะ ไม่ใช่ทางใบ คือให้มาบำรุงทางดินได้เลย วิธีการบำรุงทางดินนะคะ เราก็ ขุดดินขึ้นมานิดเล็กน้อยนะคะขุดดินจากด้านล่างหรือว่าด้านข้างนะคะ เล็กน้อยให้ดินร่วนซุย เพื่อที่จะให้ดินเนี่ยนะคะ สามารถที่จะดูดน้ำดูดอาหารต่างๆ ที่เราให้ทางดินเก็บไว้เลี้ยงรากได้นะคะ ถ้าดินไม่ร่วนซุยรดลงไปเนี่ย ดินมันก็จะแข็ง แข็งแล้วพอรดน้ำมันก็จะไหลไปอีกฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะคะ ไหลไปฝั่งที่ต่ำกว่า รากลำต้นก็ไม่สามารถที่จะดูดธาตุอาหารตัวที่เราให้ทางดินเนี่ยไปเลี้ยงยอดเลี้ยงใบได้นะคะ การให้อาหารก็สูญเปล่านะคะ เนี่ยกิ่งล่างก็เริ่มแตกแล้วนะคะ คือแตกทั้งหมดเลย หลังจากที่เราดูแลไปประมาณ1อาทิตย์กว่าๆนะคะ เริ่มแตกแล้วนะคะ คือทุเรียนเนี่ยนะคะ ถ้าเขาเป็นแบบดินอัดแน่น ใบเป็นสีน้ำตาลเป็นจุดเนี่ย ยอดเหี่ยวใบเหี่ยวบ้างเนี่ยนะคะ ปัญหาที่เราจะแก้ได้ก็ไม่นานนะคะ อยู่แค่ประมาณ1อาทิตย์เขาก็จะดีขึ้นนะคะ จะดีขึ้นใบก็จะดีขึ้นใบก็จะสมบูรณ์ขึ้น เมื่อเราแก้ปัญหาทางดินนะคะ อย่างต้นนี้ที่ดาวพามาให้ดูเมื่อคลิปก่อนนะคะ ว่าใบของเขาเนี่ยพังหมดเลยนะคะ ใบจะเป็นสีน้ำตาล จะเป็นจุดๆแบบนี้ทั้งหมดเลยนะคะ ทีเนี้ยวันนั้นดาวมา บำรุงทางดินนะคะ ก็คือให้เป็นปุ๋ยยูมิกทางดินนะคะ แล้วก็ให้บำรุงเป็นตัวกากอาปุ๋ยกากอาหารของเพื่อนๆท่านผู้ชมถ้าไม่มีกากอาหารก็ให้เป็นปุ๋ยบำรุงทางดิน ไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยอินทรีย์ผง ปุ๋ยหมักหรือว่าเป็นปุ๋ยชนิดน้ำนะคะ ปุ๋ยชนิดน้ำจะให้เป็นปุ๋ยยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ ไม่จำเป็นที่จะต้องมาสั่งซื้อทางดาวทั้งหมดนะคะ ของเพื่อนๆท่านผู้ชมมีชนิดไหนก็เอาชนิดนั้นแหละนะคะ มาให้บำรุงได้นะคะ ก็ลองหาซื้อกันดูนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เนาะทีเนี้ยเมื่อดินร่วนซุยแบบนี้ดาวก็มารักษาต่อนะคะ จะมาบำรุงดินต่อแล้วทีเนี้ยการที่เราบำรุงดินน่ะนะคะ จะทำให้รากสามารถที่จะดึงอาหารได้ ให้ดินร่วนซุยแบบนี้ขุดหน้าดินเล็กน้อยนะคะ อย่าขุดให้ลึกเดี๋ยวจะโดนรากนะคะ ขุดแค่เล็กน้อยก็พอ ขุดหน้าดินแบบนี้ยังขุดได้อยู่นะคะ ขุดข้างๆ ขุดหน้าดินแบบเนี้ยไม่ทำให้โดนรากฝอยนะคะ ไม่ทำให้โดนรากฝอย อันนี้รากที่เห็นเป็นรากของต้นไม้ที่เราได้ออกไปนะคะ ไม่ใช่รากของทุเรียนนะคะ ก็สังเกตดูนะคะต้นที่เราขุดนะคะ อย่าให้เป็นโดนรากของเขา วันนี้ดาวก็จะมาแนะนำวิธีการดูแลต่อนะคะ วิธีการดูแลต่อหลังจากที่ทุเรียนของเราเนี่ยเริ่ม ฟื้นฟู เริ่มเปลี่ยนสภาพก็คือเริ่มแตกยอดใหม่ขึ้นมา ใบก็เริ่มเขียวขึ้นแบบนี้นะคะ ใบเริ่มเขียวขึ้นแล้วแบบนี้นะคะ ทีเนี้ย ดาวก็จะมารักษาต่อด้วยการบำรุงดินนะคะ เพราะว่าปัญหาหนักช่วงนี้ก็คือต้นทุเรียนของเราเนี่ยฝนตก พอฝนตกเนี่ยดินมันจะอัดแน่นมากนะคะ พอหลังฝนหยุดไปสักประมาณ1อาทิตย์เนี่ยเริ่มมีปัญหาใบเหี่ยว ใบเหี่ยวยอดแห้งยอดเหี่ยวนะคะ เมื่อปัญหาใบเหี่ยวเมื่อฝนหลังฝนตกเราก็ต้องมาขุดดิน ขุดหน้าดินแบบนี้นะคะ เพื่อที่จะระบายความอัดแน่นของดิน แล้วก็ดาวก็จะใช้เนี่ยนะคะปูนขาวนะคะ อันนี้เป็นน้ำปูนขาวที่เราได้ ผสมเรียบร้อยนะคะ อันนี้น้ำปูนขาวอยู่ที่ประมาณ 2-3 ลิตรนะคะ อันนี้ก็เอาปูนขาว 2-3 ลิตรเนี่ยเราจะใช้ปูนขาวประมาณ 1-2 ขีดนะคะ มาละลายนะคะ น้ำแล้วก็ผสมน้ำแบบนี้นะคะ แล้วก็เอามารดที่โคนต้นที่เราขุดเอาไว้แบบนี้ เพื่อที่จะบำรุงดินลดกรดด่างในดินนะคะ ลดความร้อนในดิน หลังจากที่ฝนตกหนักนะคะ ดินก็จะเพิ่มความร้อน เมื่อดินเพิ่มความร้อน ราก ก็ไม่สามารถที่จะทำงานได้นะคะ ใบสิ่งที่ส่งผลมาก็คือใบจะเหี่ยว ยอดจะเฉานะคะ ทีนี้เมื่อหลังจากฝนตกหนักแล้ว เราก็ต้องมาบำรุงดินอีกครั้งหนึ่งนะคะ เราควรดูแลดินให้แบบสม่ำเสมอหลังฝนตกเลยนะคะ เราอย่าดีใจว่าฝนตกแล้วเราไม่ต้องดูแลทุเรียนแล้ว เราไม่ต้องไปทำอะไรกับต้นทุเรียนแล้ว หลังฝนตกเราต้องมาดูแลทันทีนะคะ ไม่งั้นยอดทุเรียนจะเหี่ยวใบจะร่วงนะคะ ก็มาบำรุงดินต่อเพื่อลดการอัดแน่นของดินนะคะ เราก็จะให้เป็นน้ำปูนขาวแบบนี้ ลดกรดด่างในดินหลังฝนตกนะคะ ก็จะให้แบบนี้นะคะ เนี่ยท่านผู้ชมดูนะคะนะดินเนี่ยสามารถที่จะดูดตัวน้ำปูนขาวเนี่ยหมดเกลี้ยงไม่เหลือเลยนะคะ แบบนี้นะคะ ทั้งที่ดินของเรายังชื้นอยู่เลยนะคะ ดินยังเปียกอยู่เลย เมื่อเรารักษาบำรุงทางดินดีนะคะนี่นะคะ ดึงหมดเลยนะคะ ก็จะทำให้ดินเนี่ยสภาพดินเนี่ยร่วนซุยนะคะ เมื่อสภาพดินร่วนซุยนะคะ ปัญหา ของดินอัดแน่นก็จะไม่เกิดขึ้นนะคะ แบบนี้เนาะรดได้ทั่วเลยนะคะ รดได้ทั่วเลย จะลดปริมาณเยอะกว่านี้ก็ได้นะคะ อันนี้เราใส่ไปแค่3น้ำประมาณ3ลิตรนะคะ เนี่ยนะคะสังเกตดูเนาะ ดินสามารถที่จะดูดเนี่ยดูดน้ำดูดหมดเลยไม่เหลือเลยนะคะ ทั้งที่ดินของเราเนี่ย ยังชุ่มน้ำอยู่นะคะ ดินยังสามารถที่จะแบบดูดน้ำปูนขาวได้หมดเลย อันนี้ก็คือดินเริ่มสมบูรณ์นะคะ เมื่อดินสมบูรณ์ ไม่ว่าเราจะให้ปุ๋ยอะไรไปทางดินนะคะ ดินก็สามารถที่จะดูดธาตุอาหารตัวนี้แหละไปเลี้ยงราก รากก็สามารถที่จะส่งขึ้นมาเลี้ยงใบเลี้ยงยอดทำให้ต้นทุเรียนของเราเนี่ยสมบูรณ์ขึ้นมา แล้วก็แตกยอดสร้างยอดใหม่ๆได้สม่ำเสมอนะคะ การเจริญเติบโตของต้นทุเรียนก็จะเติบโตได้ดีนะคะ ก็จะทำให้ต้นพันธุ์ของเราเนี่ยโตไว มีกิ่งเยอะ ตั้งพุ่มเยอะแบบนี้นะคะ สร้างยอดทีหนึ่งก็จะสร้างได้หมดทั้งต้นแบบนี้นะคะ อันนี้ก็ ต้นทุเรียนที่มันแบบโทรมไม่สมบูรณ์แล้วนะคะ ก็มาฟื้นฟู ฟื้นฟูก็จะทำให้ทุเรียนเนี่ยกลับมาในสภาพที่สมบูรณ์ขึ้นนะคะ จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ แต่ยังมีร่องรอยของบางใบนะคะ แต่ละใบก็ยังมีร่องรอยที่ยังเป็นรูพรุนอยู่แบบนี้นะคะ แต่เราก็ไม่ต้องไปกังวลนะคะ เดี๋ยวก็จะหาย ก็จะทยอยหายไปเรื่อยๆเรื่อยๆไปก็จะสมบูรณ์ขึ้นแบบนี้นะคะ อันนี้คือใบที่เริ่มสมบูรณ์ขึ้นแล้วนะคะ รอสักประมาณ1เดือน ต้นทุเรียนต้นนี้ก็จะสมบูรณ์เติบโตนะคะ แล้วก็แตกยอด แดงเต็มต้นสม่ำเสมอเลยนะคะ ไม่ต้องกังวลใจว่า ทุเรียนยอดเหี่ยวแล้วเราจะไม่มีทางรักษานะคะ รักษาแบบดูแลบำรุงต่อไปนะคะ ต้นทุเรียนก็จะกลับมาฟื้นฟูในสภาพที่สมบูรณ์ได้นะคะ ก็ใช้น้ำปูนขาวมารดดินให้หลังจากที่ฝนตกหนักนะคะ ต้องดูแลต่อทันทีนะคะ มันหนัก ถ้าฝนตกหนักมากๆเนี่ยมันการดูแลเนี่ยเราต้องดูแลทันทีนะคะ ค่ะคลิปนี้ดาวก็พามาดูวิธีการฟื้นฟูต้น ทุเรียนต่อนะคะ เดี๋ยวประมาณสัก2อาทิตย์ดาวจะมาอัปเดตได้ดูอีกทีหนึ่งว่าทุเรียนต้นนี้แตกยอดตั้งพุ่มขึ้นมาเต็มต้นหมดเลยนะคะ เพื่อนๆท่านผู้ชมที่ติดตามคลิปของดาวก็พยายาม ดูนะคะ แล้วก็ สังเกตว่าต้นทุเรียนต้นนี้อยู่แบบนี้เดี๋ยวรอสักระยะหนึ่งเนี่ยประมาณ2อาทิตย์ดาวจะมาให้ดูว่าการเปลี่ยนแปลงของทุเรียนต้นนี้เปลี่ยนแปลงได้เยอะขนาดไหนนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ดาวต้องขอลาไปก่อนนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะเพื่อนใหม่ที่เข้ามารับชมคลิปก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดชมคลิปวิดีโอใหม่ๆของดาวต่อไป อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ดาวได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอบพระคุณมากค่ะ ขอบพระคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจเลยนะคะ เจอกับดาวใหม่คลิปหน้านะคะ